เดี๋ยวมาเตรียมผักนะคะทีนี้ ผักกาดบ้านนะผักกาดบ้านเออ เดี๋ยวนี้ผักกำลังออกเยอะนะคะผักกำลังถูก ผักตลาดกำลังออกเยอะ เดี๋ยวก็ใส่ผักเยอะๆต้มจืดเผ็ดผักเยอะๆ ผักนะคะเตรียมแล้วนะคะผัก เอ๊ะเมื่อวานเนี่ยซื้อผักโอ้ซื้อแต่ต้นหอม จำได้แหละซื้อแต่ต้นหอมใส่ต้นหอมก็พอเนาะ ตะโกนสิตากข้าวไว้มันยืนเขี่ยกินอย่างนั้นนะ ข้าวสารก็ยังกินเลย อ่าเอาอย่างนี้เอานะ ตักฟองก่อนนะคะน้ำจะได้ใส ขอชิมแป๊บ ใช่ ตากข้าวสารไว้น่ะเพราะว่าข้าวใหม่เราต้องมาตากสีแล้วมาตากอีกให้มันขาวไง กินต้มข้าวใหม่ไหม อ่า วันนี้มีกระเทียมเจียว <laughs> ลืมซื้อกระเทียมเจียวเดี๋ยวเจียวแป๊บนึง กินดีๆไม่ว่ากินไปกินมา กินดีๆไม่ว่ากินไปกินมาก็เขี่ยเขี่ยแล้วก็ อื้อใส่แล้วก็ถมนะ แมวจรเนี่ย นะคะพอเดือดพอนี้พอเนาะไม่ต้องเปิดไฟแรง อ๋อลืมซื้อกระเทียมเจียว เดินสวนทางกันอยู่กับน้องเมื่อวานเดินไปเดินมาคนหนึ่งเดิน ออกจากกันยังไปเจอกันอีกอ่ะ ไปเจอกันที่ตลาดสดอีก ทีแรกนึกว่าเขาจะไปตลาดนัดไหนเขาไม่ไป เราไม่ไปเราไปตลาดสด ให้เกียรติไปเดินตลาดนัด เดี๋ยว ซุปกระเทียมเจียวนิดนึง อ้าวพ่อสะเทือนติไม่ได้ดู ไม่ใช่ กล้องกล้อง ดูไปก่อนนะคะ ดูหม้อไปก่อนเด้อดูกระเทียมเจียวกัน ปกติก็ซื้อเป็นสำเร็จรูปมาไว้แล้วแหละ เวลาทำต้มจืดแล้วก็ใส่น้ำเลย เมื่อวานลืมไง ลืมลืมลืมเลย ของเราจะได้อุ่นมาม่า <laughs> อุ่นมาม่ากินได้ไหมอุ่นมาม่ากินได้ไหม มาม่าอุ่นกินได้ไหม มาม่าตั้งแต่เมื่อวาน เวลาจะไปเนี่ยไม่ได้จดแล้วค่ะ <laughs> จะเอามาใส่กับอ่าป๋องไว้แล้วก็เวลาเราจะใช้แล้วก็ อืม จะได้จดแล้วล่ะ น้ำมันพืชหมดแล้ว <laughs> แต่ก็เรามีน้ำมันสำรองอยู่ นะคะ เดี๋ยวแป๊บเดียว แล้วก็โอเคนะคะ ความนัวความอะไรกลมกล่อมเนี่ยนะคะ อย่าตกเตานะ <laughs> แล้วก็ผักลงไปนะคะ ใส่ผักเยอะๆจะได้อร่อย ต้มจืดผักกาดขาวนะคะ ผักกาดขาวใส่เต้าหู้ เขียนผิดนะ เขียนหน้า เขียนหน้าหน้าช่องผิดนะ ต้มจืดผักกาดขาวใส่เต้าหู้ใส่หมูสับ โอเคใช่แล้วถูกแล้ว ไม่ใส่วุ้นเส้นนะคะ กลัวมากนะ กลัวใกล้จะถึงชั่วโมงนี้ เป็นประจำนะ นะคะบอส ใกล้จะถึงชั่วโมงเป็นประจำเลย ของสุกก็ยังตกเลย โอเค พอแล้ว แค่นี้ก็พอแล้ว เหรอ อย่าตุกกระตุกเด้อ สี่สิบนาทีแล้ว ขอให้ต้มสุกก่อนก็กระตุก <laughs> จะถ่ายหน้าปกในหม้อเลยนะวันนี้ ไม่ตักใส่ถ้วย หน้าหนาวอากาศหนาวมาทำต้มจืดผักกาดขาวกินนะคะ ใช่ใส่ผักเยอะๆผักต้นละสิบบาท ต้นใหญ่เลย ผักผักบ้านนะคะ ไม่ใช่ผัก ไม่ใช่ผักโคราช ผักบ้าน ผักบ้านซื้อแถวบ้านนะ ตาเขาเป็นคนปลูกอุดหนุนตาแก อร่อยมากนะคะ ต้มให้เละๆนะคะ ต้มไม่เละแม่ไม่กินไม่ได้นะ เดี๋ยวเราก็ได้กินผักอีก ไม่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 ต้มนี้ไม่ใส่วุ้นเส้น ใส่เต้าหู้เลยไม่ใส่วุ้นเส้นค่ะ ต้มแบบนี้แหละสดเลย อร่อยดี ทำซุกี้กินเนาะ แล้วน้องสาวเนาะ ผักเยอะๆเรามาทำซุกี้กินนะ ซุกี้ยากี้นะ ซุกี้ยากี้ เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงเย็นเดี๋ยวก็ทำซุกี้ยากี้กิน เดี๋ยวให้เตรียมก่อน ทำซุกี้ยากี้กิน เนาะ ช่วงเย็นนะผักกาดเยอะๆนี่ เรามาทำซุกี้ยากี้กิน เมื่อวานเราต้มมาม่า แม่กินก็หมดแล้วค่ะบอสเนี่ย ต้มผักให้เปื่อยๆก่อน กินไม่ได้ให้ต้มผักให้เปื่อย พอดีละชั่วโมงครบดี ใส่ไข่ลงไปเนาะ แล้วก็ใส่ไข่ใส่ปลาหมึก เออ ใส่ไข่ใส่ปลาหมึก ใส่ไข่ใส่ปลาหมึกใส่หมู ใส่กุ้งก็ได้เนาะ ใส่กุ้งก็ได้ ไม่รู้ว่าเช้านี้กินอะไรนะคะ ยังไม่มีอะไรกินทั้งวันเนี่ย โอ้อ่อมหอยยังเหลือ <laughs> กินอ่อมหอยไม่ทานกับข้าวแล้ว อืมอร่อยขนม แกะขนมกินเล่นอร่อยนะ เอาไป เอาของหวานลงคอแล้วไอเลย ขี้เกียจขี้เกียจทำให้เขา เปื่อยยัง ผักเปื่อยยัง โอเคแล้วก็ได้ต้มจืด ผักกาดขาวใส่เต้าหู้ใส่หมูสับด้วยนะคะ เดี๋ยวเราปิดแก๊สนะคะ พอแล้ว นะ ตักเนาะตักทำหน้าปกนิดนึง ไม่ใช่มันไม่ได้ถ้าเรากินแล้วล่ะ มันไอ้นั่นน่ะ เกียจทำอีก <laughs> ขี้เกียจทำให้เขาอีก แล้วก็ไม่ต้องทำแล้วก็ไม่ต้องกิน ตักกินตักน้ำสดอยู่ นะคะ อันนี้ให้กินช่วงเช้าเขามีปลาปลาปิ้งช่วงเที่ยง ช่วงเที่ยงมีปลาปิ้งโอ้ร้อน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  ลืมอาจารย์ลอง มาผ้าลอง ถ่ายหน้าปกทำคลิปตัดทำคลิปอ่ะ